ข้อมูลตรงนี้เราก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะจริงๆเชื้อเชื้อที่มัน viable หรือเชื้อที่มันมีชีวิต จริงๆสามารถถ่ายทอดหรือ ถูกขับออกจากร่างกายได้หลายหลายทางนะจริงๆไม่เฉพาะทางเดินหายใจแต่เนื่องจากเชื้อมันอยู่เยอะในจมูกในในคอนะเพราะงั้นการแพร่เชื้อทางเดินหายใจเนี่ยจะเป็นทางหลักนะแต่จริงๆเราเรามีข้อมูลมากมายว่าเชื้อสามารถ หลุดออกทางอื่นได้นะอย่างเช่นทางอุจจาระนะฮะนะก็สามารถพบเชื้อได้นะครับ ระยะเวลาเนี่ยจริงๆการตรวจพันธุกรรมของเขาเนี่ยเราพบซากของไวรัสเนี่ยออกมาได้อีกเป็นหลักหลายอาทิตย์นะอย่างเช่นออกมาในอุจจาระเนี่ยอาจจะยาวถึงสามอาทิตย์ได้นะครับนะหรือแม้แต่ทางเดินหายใจเองอาจจะออกมาได้อีก สองถึงสี่ อาทิตย์ได้นะครับหลังจากการติดเชื้อแล้วแต่ว่า โอกาสการแพร่กระจายหรือโอกาสการติดเชื้อเนี่ยคงขึ้นอยู่กับให้กับผู้อื่นนะฮะคงขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับเช่นผู้ป่วยได้รับการรักษาไหมนะถ้าผู้ป่วยมีกระบวนการการรักษาตัวเชื้อเองมันก็จะถูกลดน้อยลงนะลดน้อยลงเพราะงั้นโอกาสที่จะแพร่กระจายก็น้อยลงหรือแม้แต่การใช้อุปกรณ์ป้องกันเช่นตัวผู้ป่วยเองมีการใส่หน้ากากอนามัยเวลาไอจามมันก็จะลดการฟุ้งกระจายอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้แต่การกักกันโรคอย่างที่เราพยายามทำกันนะในช่วงที่เรากักกันโรคเจ็ดวันสิบวันสิบสี่วันอันนี้ก็คือเป็นการป้องกันในช่วงระยะที่เชื้ออาจจะยังมีโอกาสที่จะสามารถแพร่กระจายสู่ผู้อื่นได้เพราะงั้นโดยหลักการส่วนใหญ่ก็ ตัวเลขถ้าจะเอากลมๆนะฮะก็ประมาณสิบวันแต่อันนี้เป็นตัวเลขโดยเฉลี่ยนะเพราะว่าในแต่ละแต่ละจุดของการแพร่กระจายมันจะไม่เท่ากันนะโดยหลักทั่วไปก็ เฉลี่ยประมาณสักสิบวัน โดยโดยหลักการถ้าหายแล้วนะครับมีภูมิต้านทานแล้วจะไม่มีโอกาสแพร่เชื้อแล้วครับ